สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาตอนต้นอินทผลัมแล้วพ่อ
แม่น ตอนหน่อ
ตอนหน่อ อันนี้พันธุ์หยังนี่
พันธุ์นี่ก็บาฮีแดงนี่
บาฮีแดง นี่ค่ะ สองหน่อค่ะ นี่อุปกรณ์ ถุงพลาสติก ถุงใส่ปุ๋ยเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็กาบบักพร้าว นี่ ขั้นตอนแรกก็ตัดหม่องงาตัวนี้ออกก่อนค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ตัดออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็แซะลงไว้ข้างล่างนะคะ ก้นดินข้างล่างออกค่ะ
นี่ เออ
ค่ะ เออ นี่ ก้นออกเนาะพ่อมี่
แม่น ก้นออกให้มันดู
นี่ก้นออก
เฮ็ดง่าย
ว้า ขี้เดียนไหม นี่ค่ะ ตอนอินทผลัม สวนรอบๆ สวนค่ะ สวนเพิ่นใหญ่ขนาดค่ะ บ้านหนองบัวค่ะทุกคน ปลูกหลายอย่างค่ะ ปลูกกล้วย ปลูกสีดา นี่กำลังเลื่อย
ตักขึ้นมา เดี๋ยว ถอย ถอย
มื้อนี้แดด พุ้นนะ ฮากออกบักหลายเลย
เอากาบเอา
นี่ค่ะ อันนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ